สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ คืนนี้คืนวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ วันนี้เป็นวันพระเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องกระถามกันเข้ามาหลาย นะครับ บ่าวเฒ่าจุดธูปหรือยัง นะครับ บ่าวเฒ่าจะจุดขึ้นนี่ท่านผู้ชม นะครับ บ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้นถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัย ทุกวันพระนะครับท่านผู้ชม ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ บ่าวเฒ่าจะจุดขึ้นนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมเอาเข้าไปขอพรขอโชคนำกัน นะครับ งวดวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ เอฟ ซี ก็รอ นะครับ จะจุดขึ้นนี่นะครับผมเอามาขอพรขอโชคนำกัน นะครับ สาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง องค์พระศิวลี องค์พระแก้วมรกตองค์พระพุทธชินราช ให้ลูกหลานและญาติพี่น้องสุขุสุคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าขอพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นะครับ สุขูสุคนนะครับให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และกะทุกๆคนนะครับอายุมั่นขวัญยืนให้เพิ่นได้โชค ให้เพิ่น เฮงๆนะครับอ่า งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ สุขใส่อยู่ใส่เด้อปูเด้อนะครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจุดธูปท่านผู้ชม นะครับยกมือสาธุนำกันนะครับจังมาเบิ่งนำกันนะครับผม บ่าวเฒ่าจุดธูปแล้วท่านผู้ชมนะครับจังมาเบิ่งนำกันเด้อนะครับผม สาธุเด้อปูเด้อนะครับ เห็นบ่ท่านผู้ชมเลขอย่างน้อนะครับ ปูคือบังอีกเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นะครับเลขสามหรือเลขแปด อ่า เอา นะครับรอเบิ่งตัวที่สอง กับตัวที่สามท่านผู้ชม อันนี้ปูให้เห็นเป็นเลขสามบ่ นะครับหรือเลขแปดท่านผู้ชม นะครับ ตัวที่สองมาแล้วท่านผู้ชม นะครับ เลขหนึ่งเห็นชัดอยู่เด้อนะครับผม แต่ว่าตัวบนนี้ปูบังไว้ไว้วอนะพี่น้อง นะครับเลขสามหรือเลขแปดปูคือให้เห็นซ้ำนี่ นะครับผม เอารอเบิ่งตัวที่สามท่านผู้ชม ตัวที่สามมาแล้วท่านผู้ชมนะครับเลขสองนะครับถ้าไล่จากล่างไปบนสองหนึ่งสามหรือสองหนึ่งแปดเด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าไล่จากบนมาล่างสามหนึ่งสองหรือแปดหนึ่งสองนี่ไหมครับเพิ่นให้เป็นเลขสามแต่ว่าเป็นเลขแปดเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าที่เห็นนี่เป็นเลขสามนะครับแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมสองหนึ่งสาม สองหนึ่งแปดนะครับสามหนึ่งสอง แปดหนึ่งสองเด้อท่านผู้ชมเด้อเลขธูปนะครับเอาสาธุเด้อปู่เด้อสุขใส่อยู่ใส่ให้ฝันคิวๆให้ฝันแม่นๆเด้อครับปู่คืนนี้เอานะครับมื้ออื่นเช้านะครับจังมาฟังนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเลขธูปได้แล้วนะครับผมสวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับบ่าวเฒ่าจุดธูปหรือยังนะครับจุดเมื่อคืนนี่ครับผมนะครับจุดคืนวันพระนะครับเมื่อวานเป็นวันพระนะครับงวดที่ผ่านมานี่โอ้นะครับท่านผู้ชมที่บ่าวเฒ่าเล่าให้ เอฟ ซี ฟังที่ว่าเดินทางไปแล้วก็ผีกระโดดขึ้นท้ายรถนะครับอ่าห้าศูนย์ตรงๆนะครับทะเบียนรถบ่าวเฒ่าห้าห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ตรงๆเพิ่นมาให้โชคนะครับบ่าวเฒ่ากับฝันนะครับตั้งแต่วันพระวันพระก่อนท่านผู้ชมนะครับลงให้ เอฟ ซี เพิ่นแล้วนะครับผมฝันเล่าให้ฟังก่อนนะท่านผู้ชมเด้อนะครับเพื่อผู้เพิ่นยังท่านได้ฟังนะฝันเห็นผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าสามคนหน้าตาคือกันนะครับเป็นผู้เฒ่าแฝดนะแต่ว่าผู้เฒ่าที่ฝันเห็นประจำกับผู้เฒ่าที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้แหละท่านผู้ชมนะที่เพิ่นมาให้โชคตลอดอ่าแต่ว่าเห็นเป็นแฝดสามคนนะครับเพิ่นขับรถมาให้ขับรถไม่ป้ายแดงนะครับป้ายนี่เห็นชัดเลยนะครับในความฝันอ่าเก้าศูนย์สามนะครับผมแล้วเพิ่นก็เอากุญแจรถกุญแจง่ายๆนะถือมาคนละกุญแจเอาให้บ่าวเฒ่านะครับเห็นเลขอยู่กุญแจนะครับมันมีมีสามสามดอกกุญแจที่เพิ่นถือมาคนละอันเลยกุญแจง่ายๆที่เขามอบให้กันเวลาออกรถนะครับท่านผู้ชมนะครับเพิ่นออกมายืนถือเลี่ยงกันนะเห็นตัวเลข อ่าอันอ่าผู้แรกนี่เจ็ดผู้ที่สองเก้าผู้ที่สามห้าเลี่ยงกันเลย เอาสั่นเพิ่นว่าเอาให้นะครับเจ็ดเก้าห้าที่บ่าวเฒ่าลงให้ ท่านผู้ชมนะครับผมหลักกับบ่าวเฒ่ากันหกศูนย์สามไว้นำกันเก้าเก้ากับหัวนะครับท่านผู้ชม ที่ลงให้ เอฟ ซี ก็มีเก้าศูนย์สาม เจ็ดเก้าห้า หกศูนย์สาม นะครับ เน้นศูนย์สาม เก้าศูนย์ เก้าสามตัวเน้น นะครับเก้าห้านี่ก็เน้น นะเพราะว่าได้ลอตเตอรี่ไว้หลายอยู่นะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็รอนะครับกระถาม บ่าวเฒ่าฝันยำบอนะครับท่านผู้ชมเมื่อคืนกะจุดธูปแล้วก็ขอพรขอโชคน้ำเพิ่นนะครับผม ก็ฝันดีอยู่ท่านผู้ชม ฝันดีอยู่อ่า ฝันดีอยู่ ฝันเห็นผู้เฒ่าคือเก่าท่านผู้ชม อ่า เห็นเป็นผู้เฒ่าแฝดคือเก่าแฝดสามอ่าที่เคยฝันฝันเห็นนั่นแหละครับเอ้าสะดอกนะครับจังมาขึ้นมาฝันเห็นคือเก่านะครับเลขจะบ่เบิ้ลบ่ท่านผู้ชม อ่า เลขจะบ่เบิ้ลบ่ นะครับ บ่าวเฒ่ากันสามสามไม่ให้ต่อ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นว่านี่เก้าเก้าเด้อบ่าวเฒ่าผู้เฒ่าแฝด ฝันเห็นผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าเนี่ย แฝดคือเก่าแฝดสามนะครับ เพิ่นในความฝันเพิ่นวาจั่งซี่ รถคันนี้เพิ่นจะเอาเด้อเพิ่นว่า รถบ่าวเฒ่านี่เพิ่นจะเอา เจ้าได้คันใหม่แล้วเพิ่นจะเอาคันนี้เพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็ขึ้นรถบ่าวเฒ่าแล้วก็ขับไป นะครับขับไป ขับไปแล้วก็ขับกลับมาท่านผู้ชม อ่า ขับกลับมานะครับ ขับกลับมาเพิ่นก็ว่าเอาเอามาให้คือเก่าเพิ่นว่า เอารถกลับมาให้คือเก่านะครับ ท้ายรถนี่ไปเบิ่งท้ายรถท่านผู้ชมเนื้อเต็มท้ายรถอ่า เนื้อนี่เต็มท้ายรถอืม เอาเอามาให้คือเก่าเพิ่นว่า เอากลับคืนมาให้คือเก่าเอารถนี่กลับมาให้คือเก่ารถคันรถของบ่าวเฒ่านี่ อ่า เนื้อนี่เต็มท้ายรถ อืมบ่เป็นเลขเข้าหรอบ่ท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าได้เวลากันลอตเตอรี่ เก้าห้า เก้าศูนย์ก็ได้เก้าสามก็ได้นะครับศูนย์สามก็ได้ อืม ฝันจังสี่แหละท่านผู้ชมเพิ่นว่า เอา เพิ่นว่ารถคันเก่านี่เพิ่นจะเอาเด้อนะครับผู้เฒ่าสามคนเนี่ย รถคันเก่านี่เพิ่นจะเอาเพิ่นว่าบานนี้เพิ่นก็ขับออกไป นะครับขับออกไป บานนี้ก็กลับขับกลับเข้ามา เอามาให้คือเก่าเพิ่นว่าเอาเอามาให้คือเก่า นะครับ เอากลับมาให้คือเก่า นะเนื้อนี่เต็มท้ายรถเนื้อ ท้ายรถนี่มีแต่เนื้อท่านผู้ชม เลขจะบ่มาตัวเก่าบ่ ห้าศูนย์บ่ อ่า และฝันเห็นผู้เฒ่าแฝดเนี่ยท่านผู้ชม ผู้เฒ่าเก่า เก้าเก้าบ่ท่านผู้ชม <laughs> เออเอาจากกันมาให้ เอฟ ซี เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับจากกันเก้าเก้ากับห้าศูนย์ตัวเก้านี่แหละ นะครับ ฝันซ้ำนี่ นะครับอ่า เลขทูบกะสามหนึ่งสอง สองหนึ่งสาม แปดหนึ่งสอง สองหนึ่งแปดหรือเพิ่นให้เห็นชัดหนึ่งสองบ่เพิ่นให้เน้นหนึ่งสองสองหนึ่งบ่ท่านผู้ชม นะครับ เพิ่นเลยเห็นชัดสองตัวเลขทูป นี่ครับฝันดีดิท่านผู้ชมนะครับ ฝันซ้ำนี่แหละนะครับผมอ่า เอามื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็จะเดินทางไปหาพี่สาวนะครับไปหายายอ้วนนะครับอยู่อำเภอเจริญศิลป์เพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามกันเขามาหลายนะครับว่าพี่สาวบ่าวเฒ่าฝันบ่สั่น นะครับ มีเขามีหลุดนะครับเนาะเขามาสองงวดของพี่สาวก็ได้ นะครับเขามาสองงวดหนึ่งหาหาหนึ่งแล้วก็ เจ็ดเก้าบ่ เจ็ดเก้าตรงๆนะครับผม งวดเมื่อกี้บ่เขา นะครับ ก็จะเดินทางไปนี่แหละครับมื้อนี้จะเดินทางไปหาพี่สาวนะครับผม จะพาไปถามมาเพิ่นฝันบ่ หรือจังใดนะครับก็จะไป ยามเพิ่นนำไปเยี่ยมเพิ่นนำนะครับท่านผู้ชม เพิ่นอยู่กับลูกสาวอยู่พุ่นละแต่ว่าเพิ่นจะมาอยู่ มาเดือนหน้านี่แหละเพิ่นจะมาวันที่เก้านะครับเพิ่นจะมาอยู่พี่สาวนะครับมาเดือนหน้า เอากับฝันซ้ำนี่ท่านผู้ชมนะครับฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าที่ฝันเห็นประจำนี่แหละ นะครับผู้เฒ่าที่เพิ่นปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้แหละมาเป็นแฝดสามคือเก่า เบิ้นเพิ่นเน้นให้เก้าสามบ่ท่านผู้ชมนะครับเก้าสามบ่ เก้าสามเก้าสามกับตัวที่บ่าวเฒ่าเน้น นะครับ บ่าวเฒ่าจะเน้นเก้าหานี่ให้เพิ่มนะท่านผู้ชมเด้อนะครับเลขมัก เก้าหาเพราะว่าบ่าวเฒ่าเน้นให้ศูนย์สาม เก้าศูนย์ เก้าสามเน้นให้เก้าหาอีกคู่หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะเพิ่มคือเก้าเก้ากับห้าศูนย์นะครับ อ่า เพิ่มเลขประจำบ่าวเฒ่านี่แหละนะครับ ตัวเก่าเพิ่นว่าเอากลับขึ้นใหม่คือเก่าไหมครับผม อ่าผู้เฒ่าเพิ่นว่ารถคันนี้นะครับฝันขึ้น รถคันนี้เพิ่นจะเอาเด้อเพิ่นว่านะเพราะว่า ในความฝันเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าได้รถคันใหม่แล้วที่เพิ่นเอามาให้นะ อ่า ว่าเขาคันเก่านี่เพิ่นจะเอาบาดเพิ่นก็ขับออกไปนำกันสามคน ขับออกไปแล้วขับกลับเข้ามาเพิ่นว่าเอามาให้คือเก่าเอาเพิ่นว่าเอามาให้คือเก่าเพิ่นว่า เนื้อเต็มท้ายรถนะครับอืม อืม เนื้อเต็มท้ายรถ นะครับ ฝันซ้ำนี่ท่านผู้ชมนะครับหรือ เข่าหรือบ่ <laughs> หรือเลขเข่าหรือบ่ท่านผู้ชมนะครับเนาะเอานะครับ หามักเข้ากับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมความฝันนะครับผม อ่า เป็นแนวทาง <laughs> หามักนะครับเนาะ แต่ว่างวดที่แล้วนี่ที่เขาหาศูนย์นี่ เขาที่บ่าวเฒ่าขับรถไปนะครับขับรถไปแล้วก็ คืออย่างโดดขึ้นรถบ่าวเฒ่าผีโดดขึ้นรถท่านผู้ชมทะเบียนรถออกอีหลี นะครับเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับท่านผู้ชม เอานะครับผม บ่าวเฒ่ามีเพิ่มเก้าเก้ากับห้าศูนย์เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เก้าศูนย์สามอันนี้บ่าวเฒ่าฝันที่ผู้เฒ่าขับรถป้ายแดงมาให้นะครับ ทะเบียนเก้าศูนย์สาม นะครับผู้เฒ่าแฝดสามคน นะครับแล้วก็เลขกุญแจนะกุญแจสามดอกนะกุญแจง่ายๆนะครับอ่า เลขเจ็ดเลขเก้าเลขห้าเจ็ดเก้าห้า นะครับหกศูนย์สามนี่บ่าวเฒ่ากับเก้าเป็นหกไว้ให้ นะครับที่บ่าวเฒ่าเน้นให้นะผมมีศูนย์สาม เก้าศูนย์ เก้าสาม นะครับบ่าวเฒ่าเพิ่มเก้าห้าอีกคู่หนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อนะเป็นเลขประจำบ่าวเฒ่านี่แหละ นี่ ฝันเมื่อคืนฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่ารถคันนี้เพิ่นจะเอาเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า แล้วเพิ่นขับไปแล้วขนเนื้อมาให้เอาเอากลับมาให้คือเก่าว่าสั่นเพิ่นว่าเอากลับเอาขึ้นมาให้คือเก่า เนื้อเต็มท้ายรถจะบ่มาตัวเก่าบ่ท่านผู้ชม ผู้เฒ่าแฝดสาม บ่าวเฒ่าเลยอ่าเบิ้ลสามสามอันนี้เก้าเก้านะผู้เฒ่า ก็เลย หามาเก้าเก้าท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอยู่ เพิ่มเก้าเก้ากับห้าศูนย์เพิ่นจะบ่เน้นเพิ่นย้ำตัวนี้บ่ผู้เฒ่าสามคนเก้าสามบ่ท่านผู้ชม นะครับเอาแคปหน้าจอ นะครับ อ่า เลขธูป เอาเลขธูปนี่ครับท่านผู้ชม สองหนึ่งสาม สามหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง สองหนึ่งแปดนะครับสามตัวสองหนึ่งสามหรือสองสามหนึ่งก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับสองหนึ่งแปด สองแปดหนึ่งบ่ สามตัวบ่าวเฒ่าเขียนไว้ให้ ตัดกะ สองหนึ่ง สองสาม สามหนึ่ง สองแปดหนึ่งแปด นี่ท่านผู้ชมนะครับผม แต่ว่าบ่าวเฒ่าฝันย่ำบ่าวเฒ่าว่าเข่าละมั้งนะพี่น้องเนาะ บ่เป็นเลขเข่าหรอบ่ ครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขธูปนำกัน นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อนี่ท่านผู้ชม ปู่เพิ่นให้เห็นชัดเลขหนึ่งกับเลขสองบ่แม่นเพิ่นจะให้แค่สองตัวบ่ สองหนึ่งหนึ่งสองบ่ นะครับตัวบนนี่ครับเลขสามหรือเลขแปดนะครับหรือเพิ่นให้เป็นเลขสามบ่ นะครับบ่าวเฒ่าได้เขียนแปดกันไว้ให้นำนะครับ หรือเพิ่นจะให้แค่หนึ่งสองสองหนึ่งบ่ท่านผู้ชม นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อสุขใส่อยู่ใส่สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้หมาน นะครับเอานะครับบ่าวเฒ่าก็จะเดินทางท่านผู้ชมนะครับไปหาพี่สาวไปหายายอ้วน นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับให้โชคให้หมาน นะครับให้เฮงๆนะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ